จากที่เราตรวจแล้วเพศอายุเชื้อชาติไปให้พี่เขาแล้วพี่เขาก็จะทำต่อไป
ทำขึ้นมา
ค่ะ
พี่คะก่อนหน้านี้ค่ะเราไปเห็นการวิเคราะห์โครงกระดูกด้วยสายตากันมาแล้ว แล้วตอนนี้เราต้องทำขั้นตอนอะไรต่อคะ
ครับก็ในขั้นสุดท้ายของการวิเคราะห์กระดูกจริงๆมันจะเป็นเรื่องของการทำ facial reconstruction ซึ่ง เรียกการจำลองใบหน้าจากกะโหลกศีรษะก่อนจะเริ่มเนี่ยก็มีความจำเป็นจะต้องทำแม่พิมพ์ถอดพิมพ์กะโหลกออกมาก่อน
ขั้นตอนการจำลองใบหน้าจากกะโหลกที่จะตรวจพิสูจน์นะคะขั้นตอนแรกนี่ก็ต้องทำกะโหลกจำลองขึ้นมาก่อนค่ะเพื่อไม่ให้หลักฐานหรือวัตถุพยานนั้นเสียหายนะคะกะโหลกจำลองนี้ก็ใช้แม่พิมพ์จากปูนปลาสเตอร์และซิลิโคนทำจำลองขึ้นมาเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าขั้นตอนการจำลองใบหน้านั้นจะทำกันอย่างไรและจากกะโหลกจำลองแบบนี้ค่ะจะย้อนกลับไปให้เห็นใบหน้าที่อาจจะเป็นนะคะก่อนที่จะเสียชีวิตได้หรือไม่ค่ะ เมื่อได้กะโหลกศีรษะจำลองแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปคือการวางตำแหน่งหรือกำหนดจุดสำคัญบนใบหน้า
จุดแต่ละจุดที่อยู่บนใบหน้านี้คืออะไรอะคะ
ก็เป็น mark สำหรับที่จะระบุความหนาของใบหน้าในแต่ละส่วน
จากนั้นใส่ดวงตาปลอมเพื่อสร้างความรู้สึกเหมือนมีชีวิตให้กับกะโหลกศีรษะค่ะ
การจะให้คนเราจดจำอะไรได้เนี่ย
ค่ะ
แววตานี่เป็นส่วนสำคัญ
แล้วตาที่ใช้นี่เป็นตาอะไรอะคะ
ก็อันนี้เป็นลักษณะเป็นแก้วชิ้นหนึ่งครับคือเหมือนกับเป็นตาที่ใช้ในผู้ป่วยที่สูญเสียดวงตาครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดยใหม่กูลิโกป๊อกกี้แอลมอนด์ครัชบิทเตอร์ช็อกโกแลตแบบเข้มข้น ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจัดปลาแปรงสีฟันคู่ พร้อมเต็มที่กับอเล็กต้าร้อย
เมื่อใส่ดวงตาปลอมเข้าไปที่หัวกะโหลกเรียบร้อยแล้วนะคะก็เริ่มแปะดินน้ำมันที่เตรียมไว้ค่ะโดยแปะจุดแรกนะคะที่กลางหน้าผากหรือว่าที่หมุดหมายเลข1นั่นเองค่ะ
พี่วัดอะไรอยู่อะคะ
ประมาณความกว้างของปีกจมูกครับ
ความกว้างของปีกจมูก
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ พอใส่ตาทั้งสองข้างปั้นหน้าปั้นปากปั้นจมูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็เริ่มเป็นเค้าโครงใบหน้าของมนุษย์จริงๆแล้วค่ะ
เมื่อแปะดินน้ำมันทั่วศีรษะของกะโหลกจำลองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเกลี่ยหรือว่าแต่งค่ะ จนกระทั่งปิดหมุดทั้งหมดที่ได้ติดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ตอนนี้ถ้ามองรวมๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ หน้าของหุ่นนะคะ ที่หน้าตาเหมือนคนปกติธรรมดาแล้วค่ะ
เมื่อได้เป็นรูปร่างเค้าโครงใบหน้าที่ชัดเจนแบบนี้แล้วอะค่ะพี่คะอย่างนี้เราจะสามารถทราบได้เลยไหมว่าเขาเป็นใครหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เราสงสัยหรือว่ากำลังตามหาอยู่หรือเปล่าอะค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่สามารถชี้ชัดได้ขนาดนั้นคือเรื่องของเรื่องเนี่ยการทำจำลองใบหน้าบุคคลจากกะโหลกศีรษะ
ค่ะ
มันเหมือนเป็นการ ต่อยอดช่องทางในการที่จะเสาะหาคนให้แคบเข้ามาอีกหน่อย
การปั้นจำลองขึ้นรูปใบหน้านั้นถือได้ว่าเป็นกระบวนการหนึ่งในการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลเบื้องต้นเท่านั้น แต่ยังมีกระบวนการหนึ่งที่เรียกว่าการทำภาพเชิงซ้อน คือการนำกะโหลกศีรษะที่ยังไม่ทราบว่าเป็นใคร มาทำภาพเชิงซ้อนกับภาพถ่ายที่ญาติสงสัยว่าจะเป็นคนคนเดียวกัน เพื่อตรวจดูสัดส่วนว่าเข้ากันได้หรือไม่ ถ้าเข้ากันได้ เจ้าหน้าที่จะต้องเก็บตัวอย่าง DNA จากญาติอีกครั้ง เพื่อมาใช้ยืนยันความถูกต้องค่ะ รูปหน้าจำลองที่ทำขึ้นมาจากกะโหลกเนี่ยมันแค่ส่วนหนึ่งที่จะเชื่อมโยงได้เท่านั้นเองแล้วโอกาสก็น้อยนะ
เป็น น้อยใช่
น้อยนะแต่
เป็นเสี้ยวหนึ่ง
กว่าจะทำได้หน้าหนึ่งนี้
ก็ประมาณครับ
เป็นนานนะ แล้วเราทำไมต้องทำอะไรมากขนาดนี้เราเห็นโอกาสอยู่นิดเดียวเองอะ
ก็คือ เป็นการเพิ่มช่องทางเพิ่มโอกาสมากกว่านึกถึงตัวเราเองถ้าญาติหายไปเรา
อืม
ไม่สามารถติดตามอะไรได้เลยก็คืออย่างน้อยมีทางไหนก็อยากจะลองนะ
ค่ะ อืม
ก็ดีกว่าไม่ทำอะไร
เมื่อได้ร่วมเดินทางในกระบวนการนิติวิทยาศาสตร์มาแล้วตั้งแต่การตามล่าหาวัตถุพยาน สู่กระบวนการไขปริศนาด้วยนิติวิทยาศาสตร์ และการใช้วิทยาศาสตร์เพื่อสื่อสารกับศพ นอกจากนี้ยังมีการใช้นิติเวชคลินิกเพื่อตรวจร่างกายของผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดี เช่นคดีข่มขืน และการใช้นิติจิตเวชตรวจสภาพจิตใจของผู้ก่อเหตุเพื่อประกอบการพิจารณาคดี ก็จะเห็นได้ว่านิติวิทยาศาสตร์นั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องใกล้ตัวทุกๆคน คือสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดในการสืบสวนสอบสวน พิสูจน์ความจริง และสร้างความยุติธรรมให้กับทุกๆฝ่ายได้ค่ะ ทำไมเราต้องให้ความสำคัญมันขนาดนั้นนะทำไมเราต้องละเอียดทำไมเราถึงต้องแม่นเลย
เพราะว่าเนื่องจากของบางอย่างพวกนี้เนี่ย เขาอาจจะบอกเราแต่เราเนี่ยยังหาไม่เจอ ทำให้พอเราหาไม่เจอปุ๊บเราก็ไม่สามารถบอกอะไรได้ สิ่งที่เรากังวลสุดคือในกรณีที่ผู้ตายเสียชีวิตจากการกระทำของคนอื่นและเราไม่สามารถหาหลักฐานที่จะเชื่อมโยงว่าบุคคลดังกล่าวนั้นคือใครเนี่ยถ้าเราไม่สามารถเก็บพยานได้ทุกชิ้นเนี่ย คำตอบนั้นเราจะไม่สามารถตอบได้
ถ้าพูดง่ายๆคือว่าบางศพเนี่ยไอการมองข้ามของเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ไปอาจทำให้เขา ตายฟรีได้อะ
ใช่
ทุกวันนี้ ทุกคนคิดว่า จะกระทำผิด ได้ง่ายเพราะไม่มีคนรู้ สังคมมันก็แย่เพราะมีแต่คนทำไม่ดีนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยจะทำให้พิสูจน์ได้ว่าใครทำอะไรอย่างน้อยก็เป็นการป้องปรามสังคมก็จะสงบสุข
3 สัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมคงเห็นแล้วนะครับว่ากระบวนการนิติวิทยาศาสตร์นั้นเข้ามาเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ทำงานได้อย่างไรบ้างนะครับแต่เพียงแค่นิติวิทยาศาสตร์เพียงอย่างเดียวคงจะไม่เพียงพอที่จะทำให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นได้นะครับคุณผู้ชมทุกท่านและความสามัคคีความสมานฉันท์ในการให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นั้นนับว่าเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นได้และจะได้มีส่วนในการร่วมปกป้องสิทธิของตนเองแล้วก็ปกป้องสิทธิของผู้อื่นด้วยนะครับอย่าลืมนะครับสังคมที่จะเป็นสุขได้ก็คือสังคมที่มีความยุติธรรมและสามารถอยู่ร่วมกันอย่างเสมอภาคแล้วก็เท่าเทียมกันได้นะครับ
ช่วงปูนอินทรีชี้ช่องกบสนับสนุนโดยปูนอินทรี
กองบัญชาการกบนอกกะลาเปิดโอกาสให้คุณมีส่วนร่วมเสนอเรื่องเพื่อผลิตรายการกบนอกกะลาโดยเสนอเรื่องใหม่ที่ไม่ซ้ำกับเรื่องที่เคยออกอากาศมาแล้วส่งมาทางไปรษณียบัตรนะคะมาตามที่อยู่นี้พร้อมชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์เรื่องใดที่ได้รับการพิจารณาจะนำมาผลิตรายการในโอกาสต่อไปค่ะกรณีที่เสนอเรื่องมาซ้ำกันทางรายการจะพิจารณาตามวันที่ประทับตราไปรษณียบัตรของแต่ละเดือนนะคะหมดเขตวันที่30มิถุนายนนี้ทางกองบัญชาการกบและปูนอินทรีย์มีของที่ระลึกมอบให้ติดตามผลการพิจารณาประจำเดือนนี้ได้ในกบนอกกะลาศุกร์ที่3กรกฎาคมนี้ค่ะซุปเปอร์กบพิทักษ์โลกสนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300ไฮแคลเซียมอิ่มอร่อยคุ้มค่า
กองบัญชาการกบนอกกะลาขอเชิญชาวกบร่วมกันพิทักษ์โลกด้วยความคิดและวิธีการปฏิบัติแบบนอกกรอบออกนอกกะลาแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครแต่เป็นจริงได้ด้วยมือของเราเองในหัวข้อกบรักน้ำส่งมาทางไปรษณียบัตรพร้อมชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ภายในวันที่30มิถุนายนนี้ค่ะแนวคิดโดนใจที่สุดจะได้รับรางวัล 5,000 บาทและจะมีการ์ตูนกบนอกกะลาตอนเรื่องหมูหมูที่ไม่หมูเป็นที่ระลึกอีก10รางวัลประกาศผลในรายการศุกร์ที่3กรกฎาคมนี้ค่ะ
เห็นแล้วท้องร้องเลยค่ะ
ปลอมปลอมของปลอมไม่ปลอมของเถื่อนของเก๊ของเลียนแบบเชื่อไหมคะว่ารอบๆตัวคุณมีแต่ของปลอม โลกนี้ล้วนเต็มไปด้วยของปลอมแต่คนเราสร้างของปลอมขึ้นเพื่ออะไรนี่เป็นแบบอวัยวะภายนอกของมนุษย์ค่ะร่วมค้นหาของปลอมแต่ความรู้ไม่ปลอมได้ในกบนอกกะลาคืนวันศุกร์ที่3กรกฎาคมนี้ 20:40 น.ทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
สัปดาห์นี้ผมและทีมงานกบนอกกะลาลาไปก่อนนะครับ พบกันศุกร์หน้า 20:30 นทางโมเดิร์นไนน์ทีวีวันนี้สวัสดีครับ
แล้ว อย่างคนที่เคยทำฟันเอาไว้หรือว่าเคยตัดแต่งโครงหน้าเอาไว้เนี่ยทางที่ดีควรจะเตรียมตัวหรือว่าป้องกันตัวเองไว้ยังไง
ครับ ฮะ คือจริงๆแล้วในทางการแพทย์ทุกอย่างที่ทำการรักษาไม่ว่าจะฟันหรือว่าเรื่องศัลยกรรมเนี่ยทางแพทย์ก็จะมี
อืม
record ไว้
ใช่ค่ะ
ละเอียด ทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่าถ้าทำก็ต้องบอกญาติตัวเองว่าตัวเองไปทำไว้ที่ไหนคลินิกไหนโรงพยาบาลไหน
อืม อืม เก็บไว้
ครับเพื่อจะตามไปสืบข้อมูลได้ถูกที่
อืม